ครับวันนี้เราจะมาดูการอัปเดตมือถือ Samsung นะครับเป็น One UI 5 แล้วก็ Android 13 กัน ตัวนี้ที่กำลังสาธิตเป็นมือถือSamsung A53 5G นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เข้าให้ดูก่อนเป็นรุ่น A53 5G ตัวนี้ก็ถือว่าสเปคโอเคนะครับ ใช้งานได้ลื่นไหลเลยทีเดียวนะครับ แต่ตอนนี้มีแจ้งเตือนอัปเดตมาวิธีการดูอัปเดตว่ามือถือเรารองรับหรือไม่นะครับ ไปที่ตั้งค่านะ ไปที่ตั้งค่าแล้วเลื่อนลงมาหาคำว่าการอัปเดตนะครับ มันจะมีอัปเดตซอฟต์แวร์เห็นไหมครับ นี่ให้เรากดเข้าตรงนี้เลย หลังจากกดเข้าไปนะครับ มันจะมีเด้งแจ้งเตือนขึ้นมา ถ้าของใครใช้ Samsung ก็ลองกดเข้าไปดูนะครับเนี่ยเขาจะบอกว่าดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับ การอัปเดตนะครับเป็น One UI 5 แล้วก็ Android 13 นะตัวนี้ ซึ่งการอัปเดตเนี่ยนะครับจะเพิ่มลูกเล่นขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับที่ผมดู แล้วก็หน้าตาบางส่วนก็จะมีการปรับปรุงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกธีมพวก wallpaper ลูกเล่นต่างๆ เยอะมากมายเลยนะครับ เนี่ยเราต้องลองเลื่อนไล่ดูนะครับ แต่ถ้าท่านไหนไม่อยากอ่านรายละเอียดก็ทำการอัปเดตได้เลย แต่การอัปเดตนะครับ ท่านจะต้องเตรียมความพร้อมนะ การเตรียมความพร้อมก็คือเราจะต้องเตรียมเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับในการอัปเดต เพราะว่าอะไรเวลาอัปเดตเนี่ยบางทีมันจะใช้เวลานานนะ แล้วก็ข้อมูลในเครื่องตัวนี้ผมไม่ได้ลบข้อมูลหรือไม่ได้สำรองเลยนะครับ ผมจะทำการอัปเดตแบบมีข้อมูลในเครื่องเลย หรือท่านไหนกลัวว่าข้อมูลจะหายก็ สำรองไว้ก่อนนะครับ เอาสำรองยังไงก็อาจจะเอาลงคอมพิวเตอร์นะครับ ลงคอมหรือโน้ตบุ๊กไว้ก่อน จากนั้นเราก็ทำการกดดาวน์โหลดนะ เนี่ยรายละเอียดเยอะพอสมควรนะครับ ตัวนี้หลังจากอัปเดตแล้วก็จะเป็น One UI 5 แล้วก็ Android 13 เลยนะครับ รายละเอียดแจ้งมา2จิกกว่าเลย แล้วก็ทำการกดดาวน์โหลด เวลาดาวน์โหลดเนี่ยแนะนำให้ใช้ Wi-Fi นะครับ เพราะว่าถ้าใช้เน็ตมือถือจะช้านะ หรืออาจจะทำให้ตัวแพ็กเกจในการอัปเดตอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ ดังนั้นแนะนำใช้ Wi-Fi ถ้าเราไม่มี Wi-Fi ที่อยู่บ้านก็อาจจะไปหา Wi-Fi ตามร้านกาแฟนะ พอดีผมใช้ Wi-Fi ที่อยู่ที่ทำงานนะครับในการอัปเดตตัวนี้นะตอนนี้ก็โหลดไฟล์ก็จะเสร็จแล้ว ในเครื่องนี้ผมไม่ได้สำรองข้อมูลไว้ก่อนนะครับ ผมอัปเดตเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เราอัปเดตแล้วเนี่ยนะครับ พวกภาพวิดีโอที่อยู่ในเครื่องจะหายไหม แต่ที่ผมดูน่าจะไม่หายนะครับ แต่ว่าที่สำคัญเลยก็คือเรื่องแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ย้ำเลยนะครับสำคัญเลยเวลาเราจะอัปเกรดเนี่ย นะครับ เราจะต้องทำการเตรียมแบตเตอรี่ให้พร้อมที่สุดนะ ตอนนี้ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ทำการกดติดตั้งเลยครับทีนี้ โอเคครับ ในการอัปเดตของมือถือเนี่ยนะครับ พอเรากดติดตั้งปั๊บนะครับ มือถือจะทำการรีสตาร์ตตัวเองนะครับ แล้วมันจะบูตเข้าสู่โหมด Recovery นะครับ เพื่อทำการอัปเดตนะ นะครับ ตอนนี้ก็ reboot ละเห็นไหมก็เข้าสู่โหมดอัปเดต ตัวนี้ผมปรับความเร็วของคลิปเป็น 8 เท่าเลยนะครับ เพื่อให้มันวิ่งได้เร็วขึ้นนะ เพราะว่าผมไม่ได้ตัดนะครับ แต่ผมเร่งความเร็วเอา ดังนั้นของท่านไหนที่อัปเดตนะครับ มันจะใช้เวลาประมาณสักอย่างต่ำ3นาทีถึง 5 นาทีนะครับ ในหน้านี้ ดังนั้นเราก็รออย่างเดียวนะครับ รอจนกระทั่งมันเสร็จนะครับ ห้ามไปบังคับปิดโดยเด็ดขาดนะ ถ้าท่านไปบังคับปิดระบบล่มเลยครับ อาจจะทำให้มือถือไม่สามารถใช้งานได้ต้องลงเฟิร์มแวร์ใหม่ผ่านคอมอย่างเดียวนะ อันนี้สำคัญเลยนะครับ ถ้ากลัวว่าแบตไม่พอหรือแบตจะเสื่อมแล้วก็เสียบสายชาร์จไปด้วยก็ได้นะครับ ตอนที่เราทำนะ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็อัปเดตไปเรื่อยๆ ตัวนี้ผมเร่งคลิปประมาณ 8 เท่านะครับ ดังนั้นจะเร็วหน่อยนะ โอเค ตอนนี้ก็ปล่อยไปเรื่อยๆครับ หลังจากมันอัปเดตตัวนี้เสร็จนะครับ ก่อนเข้าใช้งานมันจะทำการปรับแต่งเกี่ยวกับพวกแอปพลิเคชันให้มันเข้ากับ Android ตัวใหม่ด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็น Android 12 ใช่ไหม หลังจากอัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะเป็น Android 13 เนี่ยครับ ตอนนี้กำลังปรับแต่งใช่ไหม มันกำลังปรับแต่งแอปนะครับ ปรับแต่ง Android ให้เข้ากับแอปอ่ะ หรืออาจจะทำให้ตัวแอปทำงานร่วมกับ Android 13 ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งการอัปเดตครั้งนี้เป็นการข้ามเวอร์ชัน Android แล้วก็ข้าม MIUI ด้วยนะครับ อัพทั้ง2อย่างพร้อมกันเลย โอเค ตอนนี้ก็ 100% แล้วครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ เดี๋ยวหลังจากที่อัปเดตเสร็จเรามาเช็คกันนะครับว่า ข้อมูลที่อยู่ในเครื่องยังอยู่ไหมนะครับ ส่วนการทำงานของระบบเนี่ยต้องไปลองไล่เช็คดูทีละตัว โอเคเนี่ยครับ กลับมาเรียบร้อย รหัสอะไรก็ยังอยู่นะ เราจะต้องเข้ารหัสนะครับ ในการเข้าใช้งานครั้งแรกนะ จะใช้ลายนิ้วมือไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่ครับ มือถือที่รีสตาร์ทครั้งแรกนะครับ รีสตาร์ทใหม่นะ เวลาเข้าใช้งานครั้งแรกจะต้องใส่รหัสนะครับ จะใช้สแกนลายนิ้วมือหรือใบหน้าไม่ได้นะ มันต้องยืนยันโอเค พอเข้ามานะครับ จะเห็นว่า wallpaper อะไรทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ดูด้านบนเนี่ยเห็นไหมนะครับ ก็จะมีลักษณะหน้าตาอาจจะมีตัวปรับแต่งที่ผมดูนี่น่าจะมีตัวสั่งเปิดปิดด้านบนได้ด้วยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกดปุ่มนะ ส่วนในตั้งค่าเดี๋ยวไปดูที่เกี่ยวกับครับทีนี้ wallpaper ของตัวเครื่องมีอะไรโผล่ขึ้นมาเนี่ยครับ ลูกเล่นจะโผล่ขึ้นมาหลายตัวเลย ตอนแรกมีเฉพาะด้านบนนะครับ ตอนนี้จะมีพวกจานสีเห็นไหมเนี่ยครับ กราฟิกพวกนี้โผล่ขึ้นมาเนี่ยครับ ลูกเล่นพวกนี้โผล่ขึ้นมา อันนี้เป็นการปรับแต่งเกี่ยวกับธีมนะครับ มีธีมเพิ่มขึ้นมา นะครับ เนี่ยเราสามารถเลือกใช้งานได้ อันนี้เป็นเกี่ยวกับพวกธีมนะครับ ธีมที่มันมาพร้อมกับ Android นะครับ Android เวอร์ชันใหม่ ตัวนี้ลักษณะเป็นธีมแพ็กเกจนะครับ ธีมแพ็ค ตัวนี้ถ้าเราเลือกใช้เนี่ย wallpaper มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตามหมวดหมู่นะ มันจะมีหมวดหมู่ของสัตว์ หมวดหมู่ของอาหาร พวกศิลปะพวกเนี้ยนะครับ คือมันจะรวมอยู่ มันจะมีภาพแพ็กเกจไว้นะครับ ถ้าเราเลือกใช้ปั๊บนะครับ มันจะเปลี่ยนแล้วก็มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะนะ อันนี้คือลักษณะของ wallpaper ธีมนะครับ แบบธีมอ่ะ เนี่ย wallpaper เปลี่ยนไปแล้วเห็นไหม ภาพ lock screen เปลี่ยนไปแล้วนะครับ สแกนลายนิ้วมือได้นะครับ เพราะว่าเรายืนยันตัวตนไปแล้วตอนที่เราเปิดเครื่อง โอเค เดี๋ยวไปดูที่เกี่ยวกับครับทีนี้ ไปดูเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับ ว่าหลังจากอัปเดตแล้วนะครับ ไปที่คำว่าข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ เราจะเห็นรายละเอียดของตัวเครื่องเนี่ยครับ เห็นไหมเวอร์ชัน One UI เปลี่ยนเป็น 5.0 เรียบร้อยนะครับ ส่วนข้างล่างเวอร์ชัน Android เป็น 13 แล้ว อยากดูหน้าตา Android นี่ครับ ดับเบิลคลิกย้ำเลยครับ เนี่ย ตอนนี้เป็นนาฬิกาใช่ไหม เราสามารถเอานิ้วแตะลากได้นะครับ ทำให้หมุนได้ อันนี้คือหน้าตา Android 13 นะครับ หน้าตา Android 13 โอเคนะครับ ส่วนตัวอื่นก็ต้องลองไปเล่นดูนะ เพราะว่ามันปรับแต่งเยอะมากนะครับ แต่ว่าเราต้องไปลองไล่ดูว่าจุดไหนบ้างที่เขาทำการปรับแต่งมันอยู่อาจจะอยู่ข้างในอ่ะ ถ้าเราดูเผินๆอาจจะไม่แต่งเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็มีลูกเล่นเสริมขึ้นมาเนาะนะครับ พวกเฟซพวกอะไรก็เข้าใช้งานได้ปกตินะครับ รหัสก็ไม่ต้องเข้าใหม่นะ เพราะว่าทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนข้อมูลเครื่องข้อมูลเครื่องเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูครับ ข้อมูลเครื่องว่ารูปภาพเนี่ยก็ยังอยู่เห็นไหมนะครับ สรุปก็คือการอัปเดตข้อมูล อัปเดต Android อัปเดต MIUI เนี่ยข้อมูลไม่หายนะครับ ข้อมูลไม่หายยังอยู่ครบเหมือนเดิม โอเค ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านไหนที่มาเยี่ยมชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ